สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรดาทองไพโรจน์ วันนี้จะมานำเสนอกฎหมายว่าด้วยซื้อขายแลกเปลี่ยนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัทยา ยอดเณร 031 1. สัญญาซื้อขาย 1.1 หลักสำคัญสภาพและหลักสำคัญของสัญญาซื้อขาย สัญญาซื้อขายคือ สัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขาย โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อ และผู้ซื้อตกลงว่าใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย สัญญาซื้อขายมีลักษณะสำคัญคือ เป็นสัญญาต่างตอบแทน ผู้ขายตกลงส่งมอบทรัพย์สินที่ขายให้แก่ผู้ซื้อ และผู้ซื้อตกลงรับมอบและชำระค่าตอบแทนเป็นเงินตราให้แก่ผู้ขาย โดยหลักทั่วไปแล้วเป็นสัญญาไม่มีแบบ เว้นแต่การซื้อขายบางประเภท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนัญธิดา พิมพา 007 ประเภทของสัญญาซื้อขาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ไม่ได้กำหนดประเภทของสัญญาซื้อขายเอาไว้ แต่นักกฎหมายนิยมแบ่งตามผลของสัญญาที่เกิดขึ้น สัญญาบางประเภทอาจจะยังไม่ถึงกับเป็นสัญญาซื้อขาย คำมั่นว่าจะซื้อขาย เป็นเพียงคำพูดว่าจะทำการซื้อขายกันเพียงเท่านั้น แต่อาจจะนำไปถึงการทำสัญญาซื้อขายได้ในอนาคต แบ่งได้ดังนี้ 1. สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด 2. สัญญาซื้อขายมีเงื่อนไข 3. สัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขเวลา 4. สัญญาจะซื้อจะขาย คำมั่นจะซื้อจะขาย การที่คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะทำการซื้อขายนั้น จะมีผลเป็นการซื้อขายจริงๆ ก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบอกกล่าวความจำนงว่าจะทำการซื้อขายให้สำเร็จตลอดไปและคำบอกกล่าวเช่นนั้นไปถึงผู้ให้คำมั่นแล้ว
ถ้าในคำมั่นมิได้กำหนดเวลาไว้เพื่อการบอกกล่าว บุคคลผู้ให้คำมั่นก็จะกำหนดเวลาพอสมควร และบอกกล่าวไปยังคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง ให้มาตอบเป็นแน่นอนภายในเวลาที่กำหนด จะได้ทำการซื้อขายให้สำเร็จตลอดไปหรือไม่ และถ้าไม่มาตอบให้เป็นแน่นอนภายในเวลาที่กำหนด คำมั่นซึ่งได้ให้ไว้ก่อนหน้าก็จะไร้ผล
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญาภัค ขวัญอ่อน 002 ค่ะ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ต้องทำตามแบบ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ถ้ามิได้เป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อหน้าพนักงานจะถือว่าเป็นโมฆะ วิธีนี้ให้ใช้ได้ถึงซื้อขายเรือ มีวางตั้งแต่ 5 ปีเป็นต้นไป ทั้งซื้อขายแพและสัตว์พาหนะด้วย สัญญาจะขายหรือจะซื้อหรือค้ำมั่น สัญญาจะขายหรือจะซื้อหรือค้ำมั่นในการซื้อขายทรัพย์สินตามที่ระบุไว้ในวรรคหนึ่ง ถ้ามิได้เป็นหนังสืออย่างใดอย่างหนึ่งลงลายมือซึ่งฝ่ายผู้ต้องรับผิดชอบเป็นสำคัญ ฝ่ายผู้ต้องรับผิดชอบเป็นสำคัญหรือวางประจำไว้หรือได้ชำระบางส่วนแล้วจะฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไม่ สัญญาจะซื้อจะขาย สัญญาจะซื้อจะขายเป็นสัญญาอสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษที่คู่กรณีตกลงกันว่าจะไปทำสัญญาจะซื้อจะขายเป็นสัญญาอสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษที่คู่กรณีตกลงกันว่าจะไปทำตามสัญญาซื้อขายและจดทะเบียนต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ต่อไปในอนาคต
สวัสดีค่ะ นางสาวกัญญารัตน์ 003 สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด เป็นสัญญาในขณะที่ทำสัญญาขายอสังหาริมทรัพย์ คู่กรณีมีเจตนาจะไปทำเป็นหนังสือ และจดทะเบียนต่อหน้าเจ้าพนักงาน ภายหลังหรือไม่ ไม่มีเจตนาดังกล่าวจะเป็นสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด และสัญญาซื้อขายตกเป็นโมฆะ สัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขหรือเวลา บังคับไว้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินยังไม่โอนไปจนกว่าจะได้เป็นไปตามเงื่อนไขหรือถึงกำหนดเงื่อนไขเวลานั้น หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้ขาย ผู้ขายจำเป็นต้องส่งมอบทรัพย์สินซึ่งขายนั้นให้แก่ผู้ซื้อ การส่งมอบนั้นจะทำการส่งมอบอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ สุดแต่ว่าเป็นผลให้ทรัพย์สินนั้นไปอยู่ในมือผู้ซื้อ ถ้าในสัญญากำหนดว่าให้ส่งทรัพย์สินที่ขายนั้นจากแห่งใดแห่งหนึ่งไปอีกแห่งใดแห่งหนึ่ง การส่งมอบย่อมสำเร็จเมื่อได้ส่งมอบทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขนส่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวโสรยา บุญประวัติ 041 ค่ะ กรณีการส่งมอบอสังหาริมทรัพย์ไม่ตรงตามสัญญา ในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นั้น หากว่าได้ระบุจำนวนเนื้อที่ทั้งหมดไว้ และผู้ขายส่งมอบทรัพย์สินน้อยหรือมากไปกว่าที่ได้สัญญา ผู้ซื้อจะปัดเสียหรือรับเอาไว้และใช้ราคาตามส่วนก็ได้ตามที่เลือก ถ้าขาดตกบกพร่องหรือล้ำจำนวนไม่เกินกว่าร้อยละ 5แห่งเนื้อที่ทั้งหมดอันได้ระบุไว้นั้น ผู้ซื้อจำเป็นต้องรับเอาแต่ใช้ราคาตามส่วน แต่ถ้าผู้ซื้อจะเลิกสัญญาได้เสียเมื่อขาดตกบกพร่องหรือล้ำเส้นจำนวนถึงขนาดซึ่งหากผู้ซื้อได้ทราบก่อนแล้วว่าคงจะมิได้เข้าทำสัญญานั้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริศนา เชื้อชาติ 020 ความรับผิดชอบเพื่อ รับผิดเมื่อสินค้าบกพร่องของผู้ขาย ในกรณีที่ทรัพย์สินซึ่งขายนั้นชำรุด ที่ทรัพย์สินซึ่งขายนั้นชำรุดบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นให้เสื่อมราคาหรือเสื่อมความเหมาะสมแก่ประโยชน์ มุ่งจะใช้ เป็นปกติก็ดี ประโยชน์ที่มุ่งหมายโดยสัญญาก็ดี ผู้ขายต้องรับผิดชอบ กรณีผู้ขายไม่ต้องรับผิด 1. ถ้าผู้ซื้อได้รู้อยู่แล้วว่าในเวลาซื้อขายมีความสำเร็จ ถ้าผู้ซื้อได้รู้อยู่แล้วว่า มีความชำรุดต่อสินค้า เช่นนั้นหากได้ใช้ความระมัดระวังอันพึงคาดหมายได้แต่วิญญาชน 2. ความชำรุดบกพร่องนั้นเป็นอันเห็นประจักษ์แล้วในเวลาส่งมอบและผู้ซื้อรับเอาทรัพย์สินนั้นไว้ได้โดยมิได้อิดเอื้อน 3. ถ้าทรัพย์สินนั้นได้ขายทอดตลาดแล้วค่ะ
ความรับผิดในการโอนสิทธิ์ หากว่ามีบุคคลใดมาก่อการรบกวนขัดสิทธิของผู้ซื้อ ในอาจจะครองทรัพย์สินโดยปกติ เพราะบุคคลนั้นมีสิทธิเหนือทรัพย์สินที่ได้ซื้อขายกันนั้นอยู่ในเวลาซื้อขายก็ดี เพราะความรับผิดชอบผู้ขายก็ดี ผู้ขายจะต้องรับผิดในผลอันนั้น ข้อสัญญาว่าจะไม่ต้องรับผิด คู่สัญญาซื้อขายจะต้องตกลงกันว่าผู้ขายไม่ต้องรับผิดเพื่อความชำรุดบกพร่องหรือเพื่อการโอนสิทธิ์ ข้อสัญญาว่าจะไม่ต้องรับผิดนั้นย่อมไม่คุ้มผู้ขายให้พ้นจากการต้องส่งเงินคืนตามราคา เว้นแต่จะได้ระบุไว้เป็นอย่างอื่น ข้อสัญญาว่าจะไม่ต้องรับผิดนั้นไม่อาจคุ้มความรับผิดของผู้ขายในผลการอันนั้น ได้กระทำไม่อาจคุ้มความรับผิดชอบของผู้ขายในผล ผู้ขายได้กระทำไปเองหรือผลแห่ง ข้อความจริงอันผู้ขายก็ได้รู้อยู่แล้ว และปกปิดเสีย 1.3 หน้าที่ของผู้ซื้อ ผู้ซื้อจำต้องรับมอบทรัพย์สินที่ตนได้รับซื้อและใช้ราคาตามสัญญาที่ซื้อ ราคาทรัพย์สินที่ขาดนั้นจะกำหนด ให้สัญญาก็ได้หรือจะปล่อยไปให้กำหนดการด้วยวิธีอย่างใดอย่างหนึ่งได้ตกลงกันไว้ในสัญญานั้นก็ได้ ถ้าราคามิได้กำหนดถ้าราคา นั้น ดังว่านั้นมีผู้ซื้อจะต้องใช้ราคาตามสมควร ถ้าผู้ซื้อพบความบกพร่องในทรัพย์สินตนได้รับซื้อผู้ซื้อชอบที่จะยึดหวงราคาที่ยังไม่ได้ชำระ ถ้าผู้ซื้อพบความบกพร่องในทรัพย์สิน ได้รับผู้ซื้อชอบที่ยึดหน่วงราคาที่ยังไม่ได้ชำระไว้ได้ทั้งหมดหรือแต่บางส่วน เว้นแต่ผู้ขายจะหาประกันที่สมควรให้
ค่ะ ชื่อนางสาวรสริน แซ่กี้ 030 ค่ะ 1.4 การขายเฉพาะบางอย่าง ฝากขายนั้นคือสัญญาที่ซื้อซึ่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตกไปยังผู้ซื้อโดยมีข้อตกลงกันว่าผู้ขายอาจไถ่ทรัพย์นั้นได้ ขายตามตัวอย่าง ผู้ขายต้องส่งมอบทรัพย์สินให้ตรงตามตัวอย่าง ขายตามพรรณนา ผู้ขายต้องส่งมอบทรัพย์สินให้ตรงตามคำพรรณนา ขายเพื่อชอบ ผู้ขายกันโดยมีเงื่อนไขว่าผู้ซื้อได้มีโอกาสตรวจดูทรัพย์สินก่อนรับซื้อ 2. สัญญาแลกเปลี่ยน 2.1 ความหมายของสัญญาแลกเปลี่ยน สัญญาซึ่งคู่กรณีต่างโอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินนั้นให้กันและกัน 2.2 ให้นำลักษณะการซื้อขายมา บทบัญญัติทั้งหลายในลักษณะการซื้อขายนั้น ให้ใช้ถึงการแลกเปลี่ยนด้วย โดยถือว่าเป็นคู่สัญญาแลกเปลี่ยน ผู้ขายในส่วนสัญญาซื้อตนได้ส่งมอบและผู้ซื้อในส่วนทรัพย์สินที่ตนได้รับการแลกเปลี่ยนนั้น ถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งในสัญญาแลกเปลี่ยนตกลงจะโอนเงินเพิ่มเข้ากับทรัพย์สินสิ่งอื่นให้แก่ฝ่ายหนึ่ง บททั้งหลายอันว่าด้วยราคาในลักษณะการซื้อขายนั้นให้ถึงเงินเช่นว่านั้น
3. สัญญาให้ ความหมายของสัญญาให้คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้ โอนทรัพย์สินของตนเองให้โดยเสน่หาแก่บุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับ และผู้รับยอมรับเอาทรัพย์สินเท่านั้น 2. วิธีการการให้ การให้นั้นจะทำการให้นั้นจะทำด้วยปลดหนี้ให้แก่ผู้รับหรือชำระหนี้ซึ่งผู้รับค้างชำระอยู่ได้การให้นั้นย่อมสมบูรณ์ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินที่ให้ 3. การถอนคืนให้เพราะเหตุเนรคุณ ผู้ให้จะเรียกถอนคืนการให้เพราะเหตุผู้รับประพฤติเนรคุณนั้นอาจจะเรียกได้แต่เพียงอย่างในกรณีดังกล่าวต่อไปนี้ 1. ถ้าผู้รับได้ประทุษร้าย ต่อผู้ให้เป็นความผิดอาญาอย่างร้ายแรงตามประมวลกฎหมายอาญา 2. ถ้าผู้รับได้ทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรง 3. ถ้าผู้รับได้บอกปัดไม่ยอมให้สิ่งจำเป็น เลี้ยงชีวิตให้แก่ผู้ให้ในเวลาที่ผู้ให้ยากไร้และผู้รับยังสามารถให้ได้ 4. การให้ที่ถอนคืนเพราะเหตุผลเนรคุณไม่ได้ การให้อันจะกล่าวต่อไปนี้จะถอนคืนเพราะเหตุผลเนรคุณไม่ได้ 1. ให้เป็นบำเหน็จ ให้เป็นบำเหน็จ สินจ้างโดยแท้ 2. ให้สิ่งที่มีค่าภาระติดพัน 3. ให้โดยหน้าที่จำจรรยา 4. ให้ในการสมรส พอ